Yes, this should do.
หายแล้ว
ขอบอมหน่อยขอบอมหน่อยบอมหน่อย
ทำอะไรปอเป็นไร
ไม่มีอะไร
ทำอะไร
ไม่มีอะไร
สวย
สวย
สองตัวสองตัวสวย
เฮ้ยพี่จอนเอาดี
โหดจัด
Sky's out. One enemy remaining.
โอ้โหช็อตนี้
เฮียทันปะวะมันไม่ยิงกูมึงยิงกูสิกูรีบ
มันออกได้เลยปะวะถ้าออกมาเล่นครับต้อมอ่ะ
มันออกไม่ได้เพื่อน
เขาจะแพ้ใบนะ
บอกเขานะครับพี่เอาแพ้ใบบอยเฮีย
เขาบอกนาทีเดียวนะครับเขาเปิดไมค์พูด
สวยแล้วพี่ปอไม่ทันแล้ววะ
ชื่อทีมว่าอะไรครับ
ชื่อทีมป๊าป๊ามามาครับผมจริงๆเราเป็นชื่อในเกมพี่มาก่อนอันนี้พี่ชอบคำนี้พี่ก็เลยเอามาตั้งครับ
ความพร้อมของทีมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความพร้อมเหรอครับก็เมื่อวานพวกผมได้ศึกษาได้ถามน้องก๊อฟที่เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตก็ได้แบบว่าถามดูว่าเราจะต้องเล่นยังไงบ้างเพราะว่าน้องก๊อฟมีประสบการณ์เรื่องการแข่งขัน Valorant ก็คือเราเลยให้น้องก๊อฟมาวางนิดๆหน่อยๆกับตำแหน่งในเกมครับ และส่วนตัวพวกผมก็มีน้องในทีมบางคนก็เล่น Valorant มาเหมือนกันครับก็น่าจะสู้ได้อยู่ครับ
ทำไมถึงสนใจลงแข่งรายการนี้ครับ
เพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่น่าสนใจแล้วก็ก่อนที่จะเป็นวันหยุดยาวครับอยากหาประสบการณ์อยากสนุกกันก็เลยมาลงกันครับประมาณนี้
แล้วก็ขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยครับ
เอ
มา
บูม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 
Attack All Around สู้ โอ้ย
เสียงตัด
ตัดอ่ะแกเล่นเสียงตัดเลยอ่ะ เงียบนะ
เอมา
ตัวนี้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 
เอมาเอมา
ให้วอลทิ้งไว้ป่ะให้วอลทิ้งไว้แล้วมูป่ะ
เดี๋ยวรอเอเห็นอ่ะที่วอลไปวิ่ง
ถ้าไปแล้วบอกนะ
สวยพี่
ตัวนึง
วอลได้เลยเบียร์
เขาตีหลอกป่ะวอลทิ้งเลยหรอ
สวยครับ
ไปหรอ
กลางตัวนึงกลางตายกลางตาย
สวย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 ใจ
โหดจัด
เข้าดีอ่ะ
กลางตายกลาง
สวยอยู่บีหมดแล้วอยู่นะบี
ตาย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 
สวย
เฮ้ยเฮ้ยชนหมัดที่กล้อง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 
หล่อหล่อหล่อเข้าไปในข้างในหล่อหล่อหล่อคอยกูหล่อ
โอเคโอเค
หล่อเห็นกูนะไปเลย
หน้าบีหน้าบีหน้าบี
เข้าเข้าอย่างมาอย่างมา
บีตัวบีตัว
ใจเย็นได้ใจเย็นได้
ใครเอาคิวบอกใครเอาคิวบอกนะ
เจ็บเจ็บโอเมนเจ็บมาก
พอพี่พอ
ซ้ายตัวนึงขวาตัวนึงครบแล้ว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 
30 seconds
มันวาร์ปวาร์ปไหนไม่รู้
มันวาร์ปอยู่กับที่นะคิดว่านะ
ผมไม่เจอเฮ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บ
เดี๋ยวไว้
สวย
เชี่ยมีสำคัญพี่มีสำคัญ
เพื่อน
มีสำคัญ
เอ้ยลืมเก็บไปเก็บปืนไม่ทัน
เอ้า
เชี่ยกูไปเก็บกูดอกใครไว้จัด
จะตีออกมาได้เลยพี่โดนมันโดนพี่
ไปนะ
ไอ้หน้า
สวยสวย สาย น่าจะสายสามนะ สวย
สวย
สองตัวสองตัวสวย
สวย
สวย
แก้เลย
ทันพี่จอนเอาดี
ตกใจเลยเวน
วันเววันเวได้
เฮ้ยเนี่ย
สวยไหมไปต่อ
ครับสมองให้พี่
เทกันเทกันเทกันในบอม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 
บอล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 แพนกูแพน
วางครับวางครับแถบหลังมาไม่ได้ใช่ไหมพี่
กลางปะ
ได้ครับแถบหลังแถบหลัง
จะกลางหรือจะกลาง
นี่ดูกล้องให้ดูกล้องให้กล้องอยู่มีแถบด้วย โอเคสวย
ไม่เอาเดี๋ยวไปวอลต้องช็อปแทนพี่
เฮ้ยหลังมา
หลังมาเต็มเลยหลังมาเต็มเลย เข้าไปในตายเลยพี่แต่ผมรอช่วยหลัง ครับ
พี่วางนะพี่วางนะพี่วางนะ ไปข้างบนข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมา
ดูหลัง
แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เพื่อนสวยสวยใจเย็น
มันมีตัวนะเฮเว่นเองตัวนะ
Last player standing. Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮียเวอร์
ไอ้บอลไปหน่อยดิ หน้าเลยข้างหน้าชิดเลยข้างหน้าชิดเลย
บอลได้ปะพี่บอลได้ปะ
ตัวไอ้มีสองตัวนะไอ้สองตัวนะไอ้สองตัวนะไอ้สองตัวนะ
ได้ได้ได้
ต้องเล่นปะ
บอลเลยพี่บอลเลยบอลเลย เฮ้ย ผมไม่ขึ้น
หายแล้ว
อะไรพี่ พี่ทนายอยู่ตรงนั้น โอ้หัวขาด
ไม่มีใครหันเลยเหรอ
ไม่หันแล้วพี่ยิงให้แล้ว เฮ้ย
เต็มเต็ม
จีว่ะเพื่อน
เรียบร้อยตกรอบแรก
รอบแรก
บอกเขาขอแมปสองได้ไหม
ไม่โดนเลยวะ
ไหวพี่ไหว
ถึงเราจะแพ้ เราก็ยังสามารถที่จะเชียร์ทีมเพื่อนเราต่อได้เว้ย
ถูกถ้าเพื่อนเราไม่แพ้เพราะนั้นเราต้องเชียร์เพื่อนเรา
ไม่เป็นไร อย่างน้อยอ่ะเรายังไปเชียร์เพื่อนเราได้
เดี๋ยวผมจับตาดูที่ปอโต้เลยพี่เราดูเลย
ชื่อทีมว่าอะไรครับ
ใช้ชื่อทีมว่าสตาร์ดิกสั่งลุยครับผม
ความพร้อมของทีมในวันนี้
ถ้าความพร้อมคือ100ครับผมเต็ม100ครับผม คือเมื่อวานอาจจะมีไปซ้อมกับทีมของไกด์นะครับแต่ว่าเราแพ้แต่ว่าเราแพ้ไม่ขาดมันคือการเก็บแผนครับผมจะปล่อยแผนจริงคือวันนี้ครับ
ทำไมถึงสนใจลงแข่งรายการนี้ครับ
อยากจะลองโชว์ฝีมือครับผมว่าจะไปได้ถึงไหนแบบรอบลึกหรือเปล่า แต่ผมว่าพวกผมไม่แพ้รอบแรกแน่นอน เข้ารอบแน่นอนครับผม
ขอสามคำสำหรับวันนี้หน่อยครับ
เข้ารอบแน่ เจอกันครับผมเอาได้
มีบาย1,001
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ขอบอมหน่อยขอบอมหน่อยบอมหน่อย
ทำอะไรปอเป็นอะไร
ไม่มีอะไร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 เพื่อน
ทำอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่มันก็ไม่มีอะไรเห็นนะเดี๋ยวไปเลย
หลังป้อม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 
พี่ซ้ายมา
ที่กลับเรียกว่าอย่างนี้ได้เว้ย
Last player standing.
โอ้ยเข้าเหินนี่สี่เหลี่ยม
จะเวลาโชว์ครับจะเวลาโชว์
One enemy remaining.
เอ้ยมีกำลังใจแล้วได้แล้วเราได้มีกำลังใจแล้วมีกำลังใจแล้วมีกำลังใจมาแล้วไปดิ
ไปยิงไงพี่
ไว้
เอาซ้ายบอกพี่1 2 3 8
ระวังหลังกล้องซ้าย
ไป
พี่ก๊อตเอาตรงนี้วางให้พี่
มาได้มาได้มาได้เพื่อน
ของไอ้ตัวพี่ละ วางลงมาเลย
30 seconds left.
เดินตาม
ไม่ติดวางไม่ติดนะวางไม่ติดนะ
One enemy remaining.
วางใหม่นะครับพี่วางใหม่เอาชัวร์เลย
สวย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 
ไว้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 
093
ติดไม้ได้
กลางสู้กลางสู้กลางสู้เยอะกลางสู้เยอะ
กลางสู้กลางสวยมาเก็ต
สวยมาเก็ตมาเก็ตสองสองสองสวย2 1 2 1รวมกันได้
อยู่ไหนไม่เอาได้
ตัวนี้ชอบเล่นเอผมว่าได้โยกอยู่ช่วงกลางตอนนี้
ยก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 กลับมายกกลับมาตามมาตามมา
หลังกล่องสองคนได้หลังกล่องหลังกล่องเกิดเราวางนี่หลังกล่องสองคนเกิดเราได้นะเว้ยเล่นด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวเราพี่ซ้ายขวาพี่ผมได้อยู่
เออแล้วพี่ซ้ายขวาเอาบอกคุยกันอ่ะตอน
สวยสวยสวยพี่นี่เขาดูดี
แค่แก้ปัด
เฮียตื่นเต้นจัดตื่นเต้นจัด
ไซเฟอร์อยู่กลาง
เข้ามาแล้วนะ
ทนายกลุ่ม
เขาวางแล้วเขาวางแล้วใช่บอกแล้วเขาวางแล้ว
ผมยิงไม่โดนว่ะแคนเซิลวางไปแล้วสวยพี่ป๊อ
Spike down B.
ไอ้ฟินิกซ์แมนบอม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 
เฮ้ยเข้าแล้ว
ติ๊งอยู่มีบอมปืนสวยออกมาแล้วพี่
มาด้วยน้อง
สวยป่ะปอสวยป่ะ
เฮียเขาตัวเลย
มาผมบายแล้ว
สวยปุ๊บ
ให้รอนะพี่กลับมานะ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 
ผมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไปเอ
สแกนกลาง
อยู่หน้ากลาง
ผมงั้นผมฟังกลางเราเลย
กลางกลางกลางขึ้นมาตัวนึงกลางขึ้นมาตัวนึง
ผมฟังกลางมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เขาจะไป market ผมว่าเขาจะไป market เขาโดนเขาโดน
ได้หนึ่ง
สวยสวยสวย
ใจเย็นใจเย็น
ตัวสมองเขาตายตัวสมองเขาตายเลย
มีโดนตรงกลาง สวย
เอาหลอกเว้ย
ได้ไปต่อได้ไปต่อ
เฮ้ยเพื่อนตกรอบแรกเพื่อน
เฮ้ย ตกรอบแรกเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนแรกคุยไว้เยอะนี่ทีม
ตอนแรกบอกว่าแบบว่าเอ้ย line up เข้ารอบแน่นอนเข้ารอบแน่นอนแบบรอทำเลยมึงรอทำเลยโดนรอโดนลงโทษเลย
จริงๆแล้วที่ผมตกรอบแรกนี่ผมมีเหตุผลนะ
ทำไมวะเพื่อน
คือจริงๆแล้วผมอ่ะคือพวกผมอยากมาเชียร์ทีมคุณไงถูกป่ะยังไงเพื่อนเทนกับพวกทีมพวกจ่าก็
ให้เพื่อน
ให้นะผม
เดี๋ยวรอบต่อไป
อยู่
เอาให้เดี๋ยวเอาให้เพื่อนเดี๋ยวเอาคืนให้
คิดว่าจะชนะไหมมั่นใจไหมมั่นใจเต็มร้อยไหม
ถ้าพูดถึงในการที่ผ่านรอบแรกมาได้รอบสองน่าจะชนะ 100% ถ้าทีมยังนิ่งอย่างนี้นะ
นิ่งถ้าทีม
จัดเลย
ถ้ากูยังแบกอย่างนี้อยู่ถูกต้องไหม
เกมเขาเล่นเขากูเขาเล่น
เกมได้ไปทีม
เล่นทีมห้าคน
พี่ไม่มีใครแบกใคร
ตัวแรก
คือทีมต้องบอกก่อนว่าทีมเราเนี่ยไม่มีคำว่าเอ้ยมีกี่ตัวไม่มีครับทีมผมมีแต่คำพูดว่าดูสกอร์บนอย่างเดียว เล่นเป็นทีมครับ
แต่ผมพูดตรงนะครับทีมพี่เทนผมจับตาดูคุณอยู่นะปอโต้
ครับผม
ชอบครับผมชอบ
แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าตั้งแต่เริ่มเกมมานี่เรามีการเปลี่ยนตำแหน่งกันเล็กน้อยผมไม่ได้เล่น smoke ผมไม่เล่น smoke แล้วเพราะว่าผม smoke มาก่อนแล้วผมก็เลยไม่เล่น Sentinel
ใช่ smoke หมดไปแล้วไงคือก่อนเข้าเกม smoke หมดแล้ว
ใช่ smoke หมดแล้วใช่
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเล่น Sentinel แทน
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่อันนี้ผมถามนิดนึงสตาติกอยากรู้สกอร์เลยแบบว่าแบบมองเห็นอนาคตไหมว่าแบบว่าสกอร์เท่าไหร่
ถ้ารอบต่อไปเหรอ
รอบ500ป่ะรอบต่อไป500ป่ะดูสีอะผมว่าเขาก็ไม่หมูอะเอาผมว่าเขาเก่งอะผมว่ารายการนี้คนลง
ใช่ ทุกทีมเก่งหมดทุกทีมเก่งหมดยกเว้นทีมคุณยกเว้นทีมคุณ
ก็คือยังแวะมายังแวะมา
ใช่ใช่เพราะทีมคุณตกรอบแรกไง
ใช่
ใช่
ไม่เป็นไรเพื่อนก็โอเคขอให้สู้ๆเพื่อน
ครับเพื่อน
นั่งตั้งเชียร์
ครับเพื่อน
ครับนะ
ครับผมขอบคุณมากครับเพื่อน
เฮียทันปะวะมันไม่ยิงกูมึงยิงกูสิกูรีบ
เดี๋ยวเอาแล้วแน่ผมพูดแค่นั้นแหละ
มันออกได้เลยปะวะถ้าออกมาเล่น custom อ่ะ
มันออกไม่ได้เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องเล่นให้จบ40ตัวทันอยู่3 นาที
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เขาจะมาแพ้บายนะ
นะครับพี่เอาแพ้บายบอยเฮีย
ผมอยากออกเหมือนกันจะเร็วเพื่อนอย่าไปยิงเขาตัดหน้าแล้วเพื่อนอย่าไปยิงเขาเพื่อนอย่าไปยิงเขา
เขาบอกนาทีเดียวนะครับเขาเปิดไมค์พูด
สวยแล้วพี่ปอไม่ทันแล้ววะพี่ปอไม่ทันแล้ววะ
ครบแล้ว
หายแล้ว
จบละ
เอ้ยโหแล้วเหี้ยฉิวเฉียดว่ะเกือบแล้วยังแพ้บายเกือบแพ้บายแล้ว
ทำไมต้องทำให้กูรู้อย่างนี้วะ
แหลมแหลมแหลมเสียงแหลมเสียงแหลม
รอบายแล้วห้องขึ้นแหลม
จ่าได้หลังมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันจะเข้าปะระเบิดมา ไปจะถอยนะจ่าระวังด้วย
แหลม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 สองตัวแหลมสองตัวใบแหลมใบแหลม
คือมาได้ปะสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
One enemy remaining.
สวย สวย
พี่
สวย
ลามหมด
อยู่ในเมนอยู่ในเมน
One enemy remaining.
พี่
สวย แหลมเสียงแหลมเหมือนได้ยิน
Spike planted.
Nightmare's over.
ชุบรอดได้ปะชุบรอดได้
Sky's out.
One enemy remaining.
โอ้โหช็อตนี้
เจ็บเจ็บ
สวยจ้า
พันเฮเว่นให้
มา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 
มีเข้าได้นะ
เข้าแล้วพี่
เฮ้ยไอ้
เข้ามาก่อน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 
เฮเว่นตัวนี้
รอปิดนะ
One enemy remaining.
สวย
มันหัวมันหัว
จะชนะแล้วพี่เอามัน
สวยพี่
สวยสวยโดนมันโดนมันโดนมันเว้ย
ทำอะไรเลยครับเรื่องนี้
ได้ไปต่อครับผม
โดนใส่ได้ไปต่อ
ผมไปเลย
Get out of my way.
เฮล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 อยู่เฮ้ยสวยของพี่
หกวิมีสแกน
เก็บปืนได้ใช่ปะสวย
One enemy remaining.
หาแล้ว
สวย
Thrifty.
เจอวินเทพเจ้า
ของแฟนสวนของแฟนสวน
ปอไม่ช่วยอ่ะปอ
สวยพี่
ช่วยหน่อย
ต่อมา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 เปิด smoke เปิด smoke เปิด smoke สวยเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นติดกล้องได้ติดกล้องได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สามตัวสามตัว
เนี่ยเพื่อนถ้าไปติดกล้องได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันวับไปไหน
กระโดดเข้ากระโดดเข้าซ้ายวางเข้าซ้าย
พอแล้วไปสองตัวไปสองตัวเลย
โอเมนเจ็บโอเมนซ่าโอเมนซ่า
Spike planted. One enemy remaining.
ลึกลึกลึกตายตายตายต้องช็อตระวังกลาง ช็อตเดินช็อตเดินช็อตเดินเยอะ ช็อตเข้าเยอะช็อตเข้าเยอะ ช็อตอีกสองช็อตอีกสอง
Seconds left.
เข้าซ้ายไปแล้วเข้าซ้ายไปแล้วเข้าซ้ายไปแล้วเวลาไม่มี
Spike down A. One enemy remaining.
สวย
สโมกมีมาไว
You should run.
นี่วะ
จะตาย
สวยสวยพี่
มันวางนะ
วางแล้ววางแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโดนติดคิวจอย
ช่วยอยู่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 บีบอร์ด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 นะ
ไปลึก
เฮ้ยผมบอดผมบอดบอมบอดบอมแล้วบอด
ตายได้
ใกล้ๆเลยอยู่นู่นอยู่ไกล เออผมแก้ก่อนรอก่อนถอยถอยถอยผมเองผมเองผมเอาครึ่งให้ผมเอาครึ่งให้
ต่อฮะ
แก้เลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ซ้ายไม่มีใครซ้ายไม่มีใครซ้ายไม่มีใคร
วาง
ที่ไร
มาเก็ตอีก
มาถามมาถามมาถามมาปอถามมาปอ
ปอถอยมา
ผมเล่นเมนนะผมเล่นเมน
ได้ไหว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 นะไหวนะค่อยๆที่ตัดในตัว3 2
สองตัวสองตัว
Get out of my way.
นี่มีด
ปอดไปอยู่ในสอง
เข้ามากูเข้ามา
ซ้ายมาซ้ายมีด
One enemy.
ขวาขวาขวาอีกด้านหนึ่งสองสามมา
Last player standing.
ชนมือครับพี่เดียนชนมือครับพี่เดียนชนมือ
วางแล้ว
มีสมองลูก
Spike planted.
เมนเมนเมน
อยู่ใต้หัวเรา
ลงเป็นไปแล้ว
กล่องดำ
ให้ผมไป
รอเพื่อนรอ
ผมอยู่ช็อตเออไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
ไปไป
Enemy remaining.
เฮ้ยอย่าเพิ่งแก้ลุกไปฉี่ก่อนเอาไว้ทันพี่แก้ไปครึ่งก่อนขอฉี่ก่อนกูไม่ไหวละ
ตัวว่า117
Spike planted.
เจนกับเฮเว่น
ได้ยังเหลืออยู่เพราะว่าตัวเจ็บยังอยู่อยู่เจ็ดเอาสแปมไปก่อนเจนบนเจนบนเจนบน
Last player standing.
หน้าวัดแม่งไปเลย
Get out of my way.
Cover going out.
เขาชัวร์แล้ววะ
ตาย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 
Attackers win.
สวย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 
สวยแล้วพี่
เรามาไกลแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
นี่แหละนิดเดียวจริงๆ
จะได้ไหม
นิดเดียว
โอเวอร์ไทม์แม่งแบบพอ overtime เยอะๆแล้วแม่งแบบ
ไม่กดดัน
นะสนุกนะแต่สนุกนะ
แบบเพิ่มขึ้นแต่เขาก็เล่นดีทีมเขาเล่นดีทีมเขาเล่นดีเลย
ใช่ทีมเขาเล่นดีมากแต่เราก็แพ้รอบ3ไงไม่ใช่ส่วนเพื่อนเรา
ใช่เราก็ลึกอยู่พี่
เราลึกเขาเข้าลึกอยู่3เราได้แข่ง3ครั้งเลยนะ
เราก็ให้กำลังใจ
แปลกๆอะไรนะ
ใช่ใช่ผมให้กำลังใจตลอดนะ
ไม่คือ
ผมให้กำลังใจตลอดนะ
กูกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเว้นให้พวกกูพูดบ้าง
ใช่ใช่ก็คือ
มันพูดอยู่คนเดียว
จะบอกว่ามันเป็นรายการแรกที่ออฟพวกเรา10 คนนะที่แบบลงเป็น official ที่แข่งขันจริงๆไม่รวมกับน้องก๊อฟชาลาร่าที่เขาเคยแข่งมาแล้ว
ไอ้ก๊อฟและเองมาแข่งทัวร์นาเมนต์นี้แบบเป็นไงแข่งทีมพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกครับพี่แล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยที่แบบตกรอบแรกอะไรเงี้ยเพราะผมไม่เคยตกเลย
ไอ้ก๊อฟ
ใช่ไกด์
มาเปิดประสบการณ์ใหม่อ๋อคือเอาง่ายคือตั้งแต่เองแข่งมาไม่เคยตกรอบแรกเลยเหรอ
ยังไม่เคยตกรอบแรกครับพี่
คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
จริงๆมันต้องบอกต้องใช้คำว่าเปิดประสบการณ์ใหม่
ใช่
ในการแข่ง Valorant จริงๆเราจริงๆพวกเราถามว่าพวกเราแข่งเกมมาไหมประสบการณ์พวกเรามีแต่เราไม่เคยมีกับเกม Valorant ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่
สนุกมาก
ใช่
ครับเพราะว่าตอนที่เรานั่งดูแข่งของเกม Valorant เนี่ยเป็นเกมที่เอาง่ายคือเราเป็นคนเชียร์ทีมต่างประเทศเนี่ยดูเงี้ยอุ้ยทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้พอไปเล่นจริงโอ้ยมือสั่น
ใช่ทุกอย่าง
มือนิ้วพันมือพันหมดอ่ะ
แล้วก็ ทีมคุณเทนแพ้ก็อย่าลืมไป ราดน้ำแข็งนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ใช่นะ
เอ้าไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่องหรอหมายถึงว่า
ย้อนไปดูคลิปที่แล้ว
เอาลงเพจ Attack All Around เลยแล้วกัน
ใช่พูดแล้วพูดชื่อรายการเลยจะได้จำไงว่าเนี่ยเราแพ้รายการนี้
ใช่ครับผม
ไม่แพ้อยู่แล้วไม่แพ้อยู่แล้ว ผมตกรอบแรกกับเพื่อน
รับจบไปแล้วกันคุณไกด์ครับผมก็จบลงไปที่เราแล้วนะครับผมก็กับรายการผม MAHA SONGKRAN Open Tournament นะครับผม2024 นะครับสองทีมเราก็ตกรอบที่เราแล้วครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เชียร์พวกเรา2ทีมนะครับผมก็เจอกันใหม่รายการหน้าเราจะลองดูว่าทาง Riot เขาจะจัดทัวร์นาเมนต์ดีแบบนี้มาอีกหรือเปล่าขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับผมก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราพวกเราด้วยนะครับ Attack All Around ครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ